สวัสดีครับทุกท่านชาวแชทนะฮะ แล้วก็ที่ดูใน YouTube นะตอนนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Master มาทุย Master Duel Masochist อี พี ที่ สิบสอง นะครับผม ก็ขึ้นเดือนใหม่อีกรอบ แล้วก็กลับมา Silver อีกรอบนะฮะ ชีวิตกูชีวิต ไอ ดี นี้อยู่แค่นี้ครับ Silver Go Silver Go นะฮะ อันดับแรกที่ได้จาก อี พี ที่แล้วครับ โคตรดีใจเลย Compulsory ครับ กูได้สักทีจาก Legacy Pack นะฮะ เอ็ม วี พี Legacy Pack นะครับ อุปกรณ์ดีดตัวนะครับผม เปิดปุ๊บดีดปั๊บนะฮะ ไม่รอนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่หวังจะทำให้ได้นะครับ คือครั้งที่แล้วเราเปิดได้ Boss Stage Boss Stage นะครับ เป็น แล้วก็ผมไปขุดมาแล้ว แล้วผมก็เจอ Generator ตัวหนึ่งครับ ผมเจอ Frody นะครับ ผมก็เลยอ่ะเอามาคู่กันเลย ถ้าติดก็ฮา ไม่ติด ไม่ติดก็ตายนะครับ ติดก็ฮานะฮะ Extra ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องพูดถึงมันนะครับผม ไป ไปเล่น rank กันเถอะโห เปิดมาก็เอาเลย เปิดมาก็เอาเลย ชิวๆว่า Silver ก็ชิวเลยมั้ง Self พี เค free free win free win let's go เร็วๆเลย ตายเร็วๆเลย easy ดีจังเลยไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องลงแรงอะไรทั้งนั้น Legacy สามแพ็คครับ เอา Compulse มาอีกเยอะๆ เอามาเลย Compulse กูอยากได้ หมายแรกครับ Raptor Gust ครับ Spell Trap Activate ในระหว่างที่เราคุม Raid Raptor ใน gauge ใน gauge ทำลายดีครับ แต่กูมี Raid Raptor สองใบฮะ ถามว่ากูใส่ไหม ก็คงไม่หรอก อีกใบหนึ่งเป็น Damage Condenser ครับ ได้รับ Battle Damage ทิ้งการ์ด Special Monster จาก deck เอ่อทิ้งการ์ดหนึ่งใบ Special Monster จาก deck ที่พลังโจมตี น้อยกว่าหรือเท่ากับ Damage ที่เราได้รับในสภาพตั้งตีนะครับ ก็ดีนะ Desperate Tag ครับเอ่อถ้าเกิด monster ตั้งตีของเราถูกทำลายการต่อสู้ในช่วง damage ความเสียหาย ลด damage เหลือศูนย์จากนั้น special Warrior จากมือนะครับ ไม่น่าได้ใช้เพราะ Warrior เราไม่เยอะนะครับ อีกอันเป็น Dark Effigy ครับ ถ้า Tribute Summon Dark เอ่อใช้เป็นสอง Tribute ได้นะครับ ไม่ไม่ค่อยมีประโยชน์กับเราเท่าไหร่ หมายถึงว่าแบบ deck เรามันมันถึงขั้นนี้แล้วที่ที่แบบการ์ดแบบนั้นมันไม่มีให้ใส่แล้วอะใบแรกครับ Rock from the Valley of Haste ครับเอ่อเมื่อการ์ดใบนี้ถูกส่งจากมือลงสุสานนะครับ เอากลับเข้า deck แล้วสับนะฮะ มีไว้ทำเหี้ยอะไรครับเนี่ย อีกใบซูเปอร์ครับ Field Barrier ครับ ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายไม่สามารถ activate field spell ได้ อันนี้น่าสนใจ Master Pack หนึ่งแพ็คครับ แล้วก็มี Ultra ออกมาอีกครั้งครับ ขออันที่มีประโยชน์สักทีเถอะ ตั้งแต่กูเล่นมาที่มีประโยชน์คือ Scapegoat ที่ประโยชน์ไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยนะครับ ใบแรกครับ One Shot One ครับสวมให้ Spellcaster เพิ่ม แปดร้อย ครับ การ์ดโกครับถ้ากาก้าโดโดโกโก้เออพอละ Cyber Dark Impact นะครับ Fusion Summon Cyber Dark ไป Grandmark the Mega Monarch ครับ เมื่อการ์ดถูก Tribute Summon Target เซตการ์ดสองใบทำลายนะครับ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญเอ่อ Tribute Summon ด้วยการ Tribute Summon Monster ธาตุดินนะครับ ก็สามารถจั่วได้อีกหนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวดูอีกที เดี๋ยวดูอีกที Decoy Roy ครับ เอ่อ อยู่บน field ตีตัวอื่นไม่ได้นอกจาก Decoy Roy นะครับ ไม่มีประโยชน์นะฮะมาโดเช Knight End Sorcerer ครับ special target การ์ดสองใบในสุสานฝ่ายตรงข้าม banish นะฮะ ประเด็นคือ special นี่แหละ คุณจะ special ยังไงนะครับ Ultra
เมื่อไหร่กูจะเลิกได้ไอ้เหี้ย fusion ultra สักทีวะ
โอเคครับ list ใหม่ตอนนี้ครับผม เอ่อ เพิ่ม Damage Condenser ครับ Free Free Body ครับออกมานะฮะ ก็เอาอยู่แล้วนะครับ โดน damage ก็ฟรีมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เอาใส่เข้าไปคืออะไรวะ ไม่มีนะครับ ตามนั้นครับ ไปเล่นต่อ นี่มันมนุษย์ที่จั่วได้ Gem-Knight Garnet จั่วได้ PSY-Frame Driver ทุกตา คนอะไรจั่วได้ PSY-Frame Driver ทุกตา คนไม่มีความรักจะห้ามใจได้ยังไง Oh my god Oh my goodness Oh my goodness Holy fuck Holy shit Holy goodness เอ็กต้าเก้าใบเล่น Super Heavy Samurai เลยนะ อ่าโซแบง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 ไม่ตีเหรอ ไม่ตีเหรอ ไม่ตีเดี๋ยวกูตีเองนะพโยมาช่วยเลยตอนนี้ ดักเอลโก้เปี้ยงแปะอะไรวะน่ะ Prep Defense โหใหญ่เชียวใหญ่เชียว นอนตีแล้วปะเนี่ย ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าโจติงเขาจะไม่อยู่แล้ว คนที่เก่ง คนที่บอกว่า Monarch tier ศูนย์เขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เขาหาย เขาได้หายไปแล้ว อ้าว เล่นเป็นแล้วนี่ อ้าว อ้าว เล่นเป็นกูก็ลำบากสิทีนี้ อ้าว จบเลยกู อ้าว เปิดคลิป <laughs> เปิดคลิปไม่น่าใส่โซแบงนะ เอามา เคลีแล้ว Scarecrow ไปไหนอะ อ่ะแล้วไม่ <laughs> นี่กูยอมเสีย damage พันหนึ่งเพื่อเคลียร์มึงเลยเนี่ยมึงต้องภูมิใจนะเนี่ย มึงจะ search มึงจะ search อะไรก็ search ไปกูยกให้ กูใจดีอ๋ออ๋อ damage step ไอ้เหี้ยอ่าเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยที่กลับขึ้นมือเหรออ๋อคอลัมน์เดียวกันสเปรย์ใหม่ หมอบ ไอ้เหี้ยคอลัมน์เดียวกันว่ะเราเล่นเราเล่นรอบ Scarecrow ได้ว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยให้มันขึ้นมือจะได้ไม่ต้อง search activate card effect เออโอเค ฮัลโหล เฮ้ยแบบเอ้ยดรัม ที่อันตรายที่สุดคือไอ้เหี้ยโซแบงแคนนอนอะไรเนี่ยแหละแม่งไม่รู้จะไปไม่รู้จะไปโดนตัวไหนมา โซแบงในเกตปะขออ่านกันนะ Activate card หรือ Effect ในระหว่างที่เราควบคุม Defense Super Heavy Banish Negate ทำลายทั้งหมดบทฟิลแล้วก็เทคคนละพัน โอเค ดรัม ใส่มาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย ซารุโทบิ เก่งจริง เพิ่ม attack แปดร้อยไม่ถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกต์ เป็นไง รู้สึกไง รู้สึกไงฮะ ไม่ถูกทำลายการ์ดเอฟเฟกต์แต่โดน compulse รู้สึกไง อึ้งไปแล้ว อึ้งไปเลย โอเค นี่กูยอมให้มึง search เลยเนี่ย กูใจดีขนาดไหนเนี่ยฮะ เจ็ด General เจ็ด เอ้ย General Coral ไม่ใช่เจ็ดนี่ อ่ะอันนี้เจ็ดเพนลัมซัมมอน เพนลัมเพนเพนดูลัม เอ่อ Giga Gloves กับ Prep Defense อ่ะฮะ อ้าวโอเค เคลียร์บอร์ดดีกว่า ไม่ทนละ ไม่รอละ ทนไม่ไหว กูจะตายก่อนแล้วเนี่ย Dark Elf แม่งกินเลือดกูจะตายแล้วเนี่ย ที่จริงต้องเอาไว้ อี เอ็ม ซี นะไม่งั้น <laughs> Scapegoat กูออกไม่ได้ ไม่มีอะไรนะ เอาเลยโก้ ผิดตัวปะวะ ไอสัตว์ผิดตัวจริงด้วย จบแล้วผิดตัว ไม่คืนด้วยนะศูนย์ตลอดไป อะไรเนี่ยฟิส แล้วก็ แม็กเด็ดมีแต่มีแต่ตัวที่กูไม่รู้จักทั้งนั้น ออน สี่แปดอะไรอะ อะไรเอ่ย ใครวะเธอละครั้งในช่วง battle phase ถ้าการถ้าเชิญ synchro special Super Heavy Samurai จากสุสาน หรือ face up spell trap ลดหนึ่ง special จากสุสาน เป็นไร synchro เก้าอ่ะมีอะไรวะ synchro เก้า อ๋อลงเล่นเฉยๆ ถ้าเกิด control synchro summon special Super Heavy Samurai จากนั้นการ์ดไปที่วาง pen zone นะ ครับ กูมีหลายก๊อกเพื่อน รู้ดีนะเรา แต่ไม่เป็นไร มันควบคุมได้อยู่แล้ว มืออีกแล้วอ่ะโซแบงแบงเนี่ยนะ เฮ้ยเสียเวลาวะ <laughs> อยู่อยู่นานแล้วเหนื่อยเนี่ยเสียเวลาเนี่ย รีบๆเล่นรีบๆชนะจะได้ไปสักที สวมเพื่อ ไม่รู้เหมือนกันช่างมันดีกว่า โอ้โห เอางี้กูให้มึง search แล้วกัน Big Bang K ไม่เข้าใจช่างมันเถอะ
อ่าสเกล
สูสีจนกูจะหลับเลยว่ะ มันสูสีจนกูจะหลับอะ อะไรวะเนี่ย Social Wall อ่า พันหกเอาซะหน่อย อ่ะ หมดมุกแล้ว หมดมุกของกูแล้ว ยืดเยื้อแล้วคนดูไม่มีแล้วเนี่ย สวัสดีครับ เราจะจั่วหนึ่งใช่ไหม Thief อ๋อ ทำลายแล้วไปหมอบโซนตัวเอง เข้าใจละ เอาไปหมอบได้นะ อืม เดี๋ยวกูหลบเอง เดี๋ยวกูหลบโซนเอง ใช้ไม่เป็นเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวก็แพ้เนี่ย มึงใช้ไม่เป็นไง <laughs> โอเค โอเค เนี่ยใช้ไม่เป็นก็เงี้ย เนี่ยของใช้ไม่เป็นเนี่ย เอาไปให้โอ ไม่โปรเท่าเราใช้ไม่ได้หรอก Legacy หนึ่งแพ็คครับ ขอของดีหน่อยได้ไหม ใบแรกครับผมเป็น Striping Partner ใบที่สองครับ ไม่รู้จะมากพอหรือยัง แต่ผมว่าก็ยังไม่น่าจะขนาดนั้นนะครับ อีกใบเป็น Psychic Life Panzer ครับ Generic Synchro เจ็ด ครับ Master Pack หนึ่งแพ็คครับ เหมือนจะมีซูเปอร์อยู่ในนี้นะฮะ มีจริงหรือเปล่านะครับ มีจริงอะเปล่า ใบแรกครับ Dragard ครับ Norm เมื่อการเป็นนี้ normal target normal monster ที่พลังโจมตีพันหรือต่ำกว่าในสุสานสเปนในภาคตั้งป้องกัน Different Dimension Deep Sea Trench ครับ Banish Water จากมือเกรฟหรือบนฟิลนะครับ เมื่อการใบนี้ถูกทำลายสเปรย์มอนสเตอร์ตัวนั้นนะครับ อ่า แล้วใครจะมาทำลายของกูล่ะ ซูเปอร์เป็นกากากาซิสเตอร์ครับ Normal Summon Search กากากา Spell Trap จาก deck ขึ้นมือครับ Time Thief Chrono Corder ครับ เราเคยมี Regulator ป่ะ แต่กูจำไม่ได้แล้วล่ะครับ Yes Saber Hole ครับ เอ่อ X Saber ไม่มีครับ Tindangle แล้ว Flip ครับ เอ่อเอา Flip Monster จาก deck ขึ้นมือหรือส่งลงสุสานครับ ถ้าการ์ดนี้อยู่ในมือทิ้งการ์ดใบอื่นครับ ส่ง Tindangle จาก deck ลงสุสานยกเว้นแล้วแล้วก็ special การ์ดเป็นนิภาพความหน้าตั้งป้องกันนะฮะ แล้วก็ซูเปอร์ครับ Performable Lady Ange เหรอ ก็ดีนะสำหรับ strategy Pendulum เราที่อาจจะติดใน อี พี อีก สิบ อี พี หน้านะครับ ไม่หรอกก็น่าจะใกล้ๆนี่แหละ ลองจัดดูไหมลองจัด Pendulum ดูไหม นี่คือ list ของเราวันนี้ครับ เหมือนเดิม จบครับไป เพิ่ม Light Panzer เท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอก การไม่มียุงเป็นลาภอันประเสริฐ Crystal อ่า Rainbow Bridge พอทำพอทำ Masochist ไปสักแบบสิบ อี พี ต้องมีนี่วะต้องมีแบบ tier list การ์ดการ์ด ยู อาร์ ที่ไร้ประโยชน์ที่สุดไอ้เหี้ยแล้วก็มี ยู อาร์ เต็มเลย แล้วก็มีแบบฟิวชั่นเต็มไปหมดนะครับ Sapphire Pegasus deck นี้แพ้ Crystal Beast ได้นะ Topaz Tiger เสร็จแล้ว วู้เสร็จแล้ว ดีจัง อันนี้หนึ่งสองนี่สองอันนี้สามนะสาม ยูก่อน อันนี้ normal summon นะสี่นะสี่ แล้วก็ พอละอ่ะ Amber Mammoth กับ Rainbow Bit of the Heart อะไรไม่รู้ ทำลาย Crystal Beast จากนั้น Search Crystal Beast Spell Trap ทำไมเราไม่มีการ์ดแบบทำลายเวทกับดักสักทีวะ กูรอมานานแล้ว ไม่เคยมีเลย Crystal Ball โอเค เด้งไอ้นั่นขึ้นไปได้โซนกลับคืนมา Sapphire Pegasus ครับ พร้อมกับ เอออันนี้น่ากลัวนะ Cobalt Eagle พร้อมกับ Rainbow Dragon อะไรครบ จะครบแล้วเหรอ จะครบแล้วเหรอ จูการเรส โอเค ชาร์จมือถือแป๊บ ขอชาร์จมือถือแป๊บ เอฟเฟกต์อะไรอ่ะ จั่วสองใช่ไหม activate ใน turn ที่ special ไปได้ เศร้าจังเลย ทิ้ง Imperm อ่ะ นี่มึงทิ้ง Imperm เลยเหรอ Awakening Special Crystal Beast จากมือ deck สุสานหรือ Spell Trap Zone มันต้อง banish จากอะไรอะ field ปะต้อง banish จาก field หรือสุสานเหรออ๋อ ไม่ใช่แค่ banish ต้องมีเฉยๆโอเค สเปย์ มาเลยมาเลย โอ้เลเป็นดูก็เลอีกตัวปะเนี่ย ดูก็เลเธอใช้ได้เธอแล้วครั้งอะโอเคใช้ได้เธอละครั้ง รอดไป มึงอีกแล้วเหรอ อ้าว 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 ซะงั้น อ้าว ซะอย่างนั้น สัตว์รู้ได้ไงวะ มันรู้ได้ไงวะ ไม่นะ มันรู้ได้ยังไง นี่ตีสิ มึงไม่รับเอฟเฟกต์อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ Golden Rule Crystal Conclave อ้าว ไปซะแล้ว ว่าออดิวไปซะแล้ว ไม่นะ ครบแล้ว มันครบแล้ว อ่า มันจะออกมาแล้ว ไม่นะ มันจะออกมาแล้ว ไม่สนุกเลย ไปดีกว่า ไม่สนุกเลยไปดีกว่า ใช่แล้ว นายต้องแข็งใจเอาไว้สตรีมเมอร์ นายจะต้องเริ่มเกมนี้ด้วยช่างมึงไอสัตว์ นายต้องเริ่มด้วย ดี ดี Warrior Lady แล้วก็หมอบสองพัน สุดยอดเลยสตรีมเมอร์ นายนี่เก่งจริงๆ เออ X-Trap หกสิบใบ คงจะเป็น Branded แต่ Branded ไม่น่าใส่ X-Trap Maxi อุระระ Cylinder Trap Trick อุระระ Cool Clock What the fuck Labyrinth Trap Trick เหรอ Cylinder โอ้เน่ โอ้โน Labyrinth ใช่ไหม นี่มึงคือ Labyrinth ใช่ไหม เทคนิคหลอกล่อเราต้องตี เราต้องเอา Warrior Lady ตี แล้วเราก็ผลัก <laughs> มันจะได้ไม่เปิด Cylinder ใส่เรา เราเอา Dark Elf มาล่อ แล้วเราก็ตีแค่ Warrior Lady เพราะมันจะรอเปิดตอน Dark Elf แล้วเราตี Warrior ตีที่ตีเราก็ผ่าน เท่านี้เอง ง่ายๆ ง่ายๆ สบายๆ อ้าวเปิดแล้วเหรอ มีอีกใบเปล่า <laughs> นายมีอีกใบ นายไม่มีอีกใบใช่ไหมล่ะ เราก็เสี่ยวมันจะมีอีกใบเหมือนกันเนี่ย เพราะถ้ามันมีแล้วเปิดใส่ดาวเอลคือเรา burn สามพันเลยนะ นายมีอีกเปล่า นายมีอีกใบเปล่า มันเล่นเด็กอะไรวะเนี่ย เหลือพันเดียวแล้วนะ เหลือพันเดียวแล้วนะเพื่อน Impermanence เสร็จแล้ว โอเค ไม่ถูกทำลาย เอ่อ อ๋อ ไม่ถูก อันนี้ไม่ target เฉยๆ โอเค แลบริน แลบริน อาริอานะ ยากแล้ว ทำไมอย่างนี้ ทำไมอย่างนี้ อาการหนักแล้ว จะเปิดที่อะไรนักหนาวเนี่ย ไม่ให้เวลากูเล่นเลยเหรอ แต่มันเพิ่งจะได้เวลคัมเมื่อกี้อ่ะ เพราะงั้นเราก็ไม่น่าจะมีอะไรต้องกลัวขนาดนั้นหรือเปล่า กลับบ้านกันด้วยกันเถอะนะ นั่นแหละ ใช่แล้ว ไอ้เหี้ย ครับ ลืม กูลืมไปว่ามันตั้งป้องกันอยู่ ไม่นะ กูจะตายแล้ว กูจะตายเหรอ ไอ้เหี้ยมึงใหญ่เกินไปอ่ะ สองพันหนึ่งมันใหญ่เกินไป ไอ้เหี้ยสองพันหนึ่งมันใหญ่เกินอ่ะ ไม่ใช้เอฟเฟกต์ด้วย นี่มึง อารีนา no effect เหรอ กล้าเนอะ อ๋อมีแม่อยู่ในมือ ใช่ละ
อืมรู้สึกเหมือนเราใกล้จะชนะเลยวะ ทำไมเหมือนเราจะชนะเลยหรือเราหลอกตัวเองวะเนี่ย ไอ ดี พี โอเคเราตายแล้วล่ะ เราตายหาแล้วล่ะ
One two three เฮ้ยนั่นมัน extra สามใบ โอกาสของกูมาถึงแล้วสินะ พ่องโฟรดี้อีกแล้วไอสัตว์ โฟรดี้มาอีกแล้ว โฟรดี้แม่งเล่นกูอีกแล้วไอ้เหี้ย ทุกอย่างเงียบอะอะไรเนี่ย Self ที เค Self ที เค มึงคือ Self ที เค ที่กูกำลังตามหาใช่ไหม ผมยอม ผมยอมหมดแล้ว สิ้นหวังมาก กูต้องคาดหวังให้กูเจอ Self ที เค และทางออกสุดท้าย เอาเลยพี่ตายเลย ได้เลยครับ ผมช่วยเอง ผมจะช่วยสังเคราะห์พี่เอง ส่งเคราะห์พี่ให้ไปสู่ที่ที่ดีกว่า ผม flip ผม flip ให้เลย ผมสวม Bashing Shield ให้ด้วย จะได้ตายไวๆ นี่เอา normal concealer ใส่การ์ด slipper ก็ได้เป็นพันได้เป็นพันสี่นะครับ
Disconnect ก็ได้ Self ที เค ก็ดี คนคนนี้เป็นคนดีจริงๆ มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
หกร้อยเองเอาหน่อย เอออีต้องให้กูจบด้วยตัวเองอีก เนี่ยเดี๋ยวช่วยเลยจัดการให้เลยขอบคุณครับ ปิด stream ได้แล้วโว้ย เปิดแพ็คเปิดแพ็ค Legacy สองแพ็คครับ เหมือนจะมีซูเปอร์หรือเปล่า มีซูเปอร์อะเปล่า ใบแรกซูเปอร์เป็น กูระเบื่อจริงๆ กูระเบื่อมอนฟิวชั่นที่กูเรียกไม่ได้จริงๆเลย แคทดิปคิตตี้ครับ ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ แพ็คสอง Crawling Dragon กับ Manipulator of Souls ครับ อ่า เลเวลสองมืดสามตัวนะครับ deck กูไม่มีเวลสองสักตัวเลยมั้งถ้าจำไม่ผิด <laughs> Master Pack ครับ ไม่มีเรืองแสงนะฮะ แต่ว่า <laughs> อาจจะดีกว่าก็ได้นะ ใบแรกครับ Altergeist Fail Lower ครับ ถ้าการ์ดใบอื่นที่เราควบคุมถูกทำลายเหรอ ด้วยการ์ดด้วยการ์ดเอฟเฟกต์ฝ่ายตรงข้าม สเปรย์ Altergeist จากมือนะครับ ไม่น่าจะมี Altergeist นะ Black Catastrophe ครับ ในช่วง Battle Phase ฝ่ายตรงข้าม คุม Face Down สองตัวขึ้นไปนะฮะ จบ Battle Phase ทันที Banish จากสุสาน ค่อนข้าง conditional ไปหน่อยครับ แล้วก็เราคงถ้าเกิดเราเซตเราคงจะไม่ถึง turn สามที่มีสองตัวแล้วครับ Area Flip เอ่อไม่น่าจะมีประโยชน์ประชามเมอร์น้ำที่ควบคุมในระหว่างที่การ์ดนี้หงายหน้า Crusader of Endymion ครับ เป็น Gemini นะฮะ ที่ normal ปุ๊บ เธอละครั้ง target face up monster วาง spell counter ครับ แล้วก็เพิ่มหก attack หกร้อยนะฮะสี่ดาวตีพันเก้านะ ก็เกือบแล้วนะ อีกนิดนึงจะใส่แล้ว Exosister Asophiel ครับ Generic Rank สี่นะครับ ก็ถือว่าดีแล้วนะ Generic Rank สี่ก็โอเคแล้วเอ่อไม่ถูกทำลายจากออนที่สเปรย์จากสุสานใช้เธอครั้งถ้าการเป็นเชิญแบบ Exceed ด้วยมี Monster Exosister เป็น Material นะครับ ก็คายเอฟเฟกต์นั้นไปไม่มีอยู่แล้วล่ะ ถอดวัตถุดิบทำอะไรได้ปะถอดวัตถุดิบเอา monster หนึ่งตัวกลับขึ้นมือเหรอไปเข้า deck กูไปเลย Chimera Clash ครับ Target ซี สามสิบเก้า ไม่มีครับ ชัก นี่แหละสิ่งที่ผมตามหามานาน เวท Sky Striker Shark Cannon ก็โอเคละผมว่าคุ้มค่าแล้วถ้าจะใส่นะครับ มัน Sky Striker ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าอ่ามันติดได้ตลอดครับ แบบถ้าเกิดเราเล่น turn สองเข้ามาแล้วก็draw phase Shark Cannon เลยก็ได้ครับ เพราะงั้นซื้อครับเอา แล้วก็ใบสุดท้ายครับเป็น Mathmech Addition ครับเอ่อ special จาก Extra Deck with Cyber special จากมือจากนั้น Attack เพิ่ม หนึ่งพัน นะครับ โอเคครับ Addition เป็น Extender Cyburst นะครับ ที่ทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ด้วยนะครับผม เฮ้ย เยี่ยมไปเลย ไอ้เหี้ยดีกว่าแพ็ค Ultra Rare ที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ ไป let's go go to deck build ไปเลย